สวัสดีตอนเช้าๆจ้า คลิปนี้สิพาไปหยอดน้ำกรดยางพาราจ้ะ เตรียมอุปกรณ์ก็จะมีนี่เด้อ ไม้คนยางพารา แล้วก็ที่เสิร์ฟน้ำกรด แนวเสิร์ฟน้ำกรดก็ดัดแปลงมาจากแกลลอน แกลลอนน้ำยาล้างจาน อันนี้คือน้ำกรดนะคะ น้ำกรดที่ผสมน้ำไว้แล้ว อยู่นี่น่ะใช้เป็นกรดซัลฟิวริกเด้อค่ะ มันก็แล้วแต่ผู้ใช้เนาะ บางคนมันก็ใช้กรดฟอร์มิก อันนี้เราก็สิผสมเตรียมไว้เนาะจ้ะ อัตราส่วนเขาก็สิมีเขียนไว้ในขวด ขวดน้ำกรดเข้มข้นนะคะ ว่าเราต้องผสมน้ำเท่าเลอ น้ำกรดพร้อมไปกันเลย อันนี้จ้ะ เราก็สิหยดน้ำกรดลงในถ้วยยางเนาะจ้ะนี่ หยดลงไปเลยจ้ะ มีถนัดปานเลยจ้ะว่ามีคนถือกล้องเฮือนี่ แล้วเราก็สิคน คน คน คนไป ยางมันก็สิเริ่มข้น เห็นบ่ค่ะ ยางมันก็จะเริ่มเหนียวข้น นี่ จากอันนี้ที่ยังมีทันได้เสิร์ฟน้ำกรดได้จ้ะเนี่ย มันจะเป็นเหลวๆ เป็นยางเหลวๆเนาะ มันยังมีจับกันเป็นก้อน นี่ถ้าฝนมานี่เรียบร้อยเลยนะจ๊ะนี่ ละลายไปกับฝนเลยเด้นะนี่ค่ะ หยอดกรดมีทัน จ้า เฮาก็สิหยอดน้ำกรดแล้วเฮาก็สิคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ จนกว่ายางมันสิข้น ยางที่ไม่ทันได้หยอดน้ำกรดเนาะจ้ะ เห็นบ่ มันก็สิมีข้น มันก็สิมีจับกันเป็นก้อน เฮาก็ต้องเอาน้ำกรดมาซอยให้ยางจับตัวเป็นก้อนไว้ หยอดน้ำกรดเสร็จเฮาก็สิคนไปเรื่อยจนกว่ามันรู้สึกว่ามันข้นนะจ๊ะ เฮาจะไปต้นใหม่ โอเคค่ะ หยอดน้ำกรดยางพาราก็จะประมาณ